บทที่สิบ มหายุค และนี่คือความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่ฉันกำลังจะอธิบาย เกี่ยวกับคำว่ามหายุค ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย เหมือนกับที่ฉันเปรียบเทียบกับระบบเวลาของเธอ เปรียบเสมือนว่าวงรอบนี้เป็นวงรอบที่ใหญ่ที่สุด หากฉันจะเปรียบเทียบกับนาฬิกาของเธออีกครั้ง สมมุติว่าหนึ่งรอบของเข็มวินาทีนี้เท่ากับเวลา สามพันหกร้อย ปีบนโลกมนุษย์ จากนั้นกาลเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนเข็มนาทีเดินทางครบ หกสิบ รอบ ก็เป็นหนึ่งชั่วโมง หรือ สามพันหกร้อย ปี คูณด้วย หกสิบ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนเข็มชั่วโมง เดินครบ ยี่สิบสี่ รอบเป็นหนึ่งวัน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนวันเวลาเดินทางครบ สามสิบ รอบเป็นหนึ่งเดือน ผ่านไปเรื่อยๆ จนเดือนเดินทางครบ สิบสอง รอบเป็นหนึ่งปี และวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนปีนั้นครบรอบ สิบสอง ปี เธอลองคำนวณดูเล่นๆก็ได้ว่า วงรอบที่ฉันกำลังหมายถึงนี้ มันจะกินเวลายาวนานขนาดไหน โอ้โห ผมว่าเติมศูนย์แบบนับไม่ถ้วนเลยครับ ผมตอบ ใช่แล้ว เขาตอบ แล้วมันสำคัญอย่างไรล่ะครับ ผมถาม สำคัญสิ เพราะมันคือช่วงสุดท้ายของวงรอบใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เริ่มมีการอุบัติขึ้นของสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ของเธอ คำว่าช่วงสุดท้ายของวงจรรอบที่ใหญ่ที่สุดนี้คือ นับตั้งแต่มันเริ่มต้น ดำรงอยู่ เกิดการเปลี่ยนแปลง และเสื่อมสลาย เพื่อที่จะเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ระหว่างห้วงเวลาปลายสุดของการเสื่อมสลาย และกำลังอยู่ในช่วงต้นของการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งแน่นอนภาพเหตุการณ์ของช่วงเวลานี้ ย่อมมีความสุดขั้วในหลายๆมิติ ทั้งทางกายภาพและทางพลังงาน อย่างไรนะครับ ผมถาม เธอลองนึกภาพดูว่า หากเธอปั้นชามขึ้นมาสักหนึ่งใบ ช่วงที่เธอเริ่มต้นปั้นนั้น เธอจะต้องค่อยๆบรรจงก่อรูปมันขึ้นมาจากดินก้อนหนึ่ง จนมันเสร็จเป็นชามหนึ่งใบใช่ไหม เขากึ่งถามกึ่งอธิบาย ครับ ผมตอบรับ หลังจากปั้นและนำมันไปผ่านกระบวนการเผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็เอามันไปใช้งานในชีวิตประจำวันของเธอ ช่วงเวลานี้อาจจะกินเวลายาวนาน ชามใบนี้อาจถูกส่งต่อไปถึงลูกถึงหลาน แต่เมื่อมันผ่านการใช้งานมาอย่างหนัก ชามใบนี้อาจจะบิ่น หรือเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา สุดท้ายเมื่อมันเก่าได้ที่ จนใช้การอะไรไม่ได้ เธอคงจะโยนมันทิ้ง หรือไม่ก็ทุบทำลายมัน แล้วหาดินมาปั้นชามใบใหม่แทน และนี่คือห้วงเวลาที่ฉันหมายถึง ห้วงเวลาที่ฉันบอกว่าจะมีความสุดขั้ว ห้วงเวลาที่จะมีการทำลายล้าง ห้วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเฉียบพลัน คล้ายกับที่เธอเอาค้อนมาทุบชามใบเก่าของเธอทิ้งภายในเสี้ยววินาที ความเฉียบพลันนี้จะเกิดขึ้นกับทุกๆเรื่อง กับอะไรก็ตามที่ได้ชื่อว่าเสื่อมแล้ว มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการถูกทำลายทั้งหมด แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่มันสามารถย้ายสถานะได้ สิ่งนั้นคือจิต หากจิตเข้าสู่สภาวะแห่งความเสื่อม จะมีสองทางเลือกคือ หนึ่ง ปรับระดับจิตที่เสื่อมนั้นให้เหมาะสมกับระดับพลังงานใหม่ ซึ่งโลกของเธอตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการปรับระดับพลังงานใหม่ นั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกยังมีโอกาสที่จะปรับระดับจิตของตัวเอง ให้เข้ากับระดับของพลังงานใหม่ มนุษย์ทุกคนเลยเหรอครับ ผมถามแทรก ใช่แล้ว มนุษย์ทุกคน เพราะเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ที่มีจิตใจเสื่อม จะไปอยู่ในสนามพลังงานใหม่ และอยู่ปะปนกับมนุษย์ที่ผ่านการปรับระดับแล้ว หรืออยู่ร่วมกับมนุษย์ที่จะมาเกิดใหม่ ด้วยดวงจิตดวงใหม่ที่จะมาเกิดเป็นครั้งแรก ทำไมถึงอยู่ร่วมกันไม่ได้ล่ะครับ ผมถาม เรื่องนี้ถ้าเธอต้องการจะเข้าใจจริงๆ เธอต้องเข้าใจแผนการของผู้เป็นเจ้าแห่งความรู้ เจ้าแห่งสรรพสิ่ง หรือที่เธอเรียกว่าพระเจ้านั้นก่อน ว่าพระองค์มีความประสงค์อย่างไร ซึ่งแผนการของพระองค์นั้น หากมองด้วยสายตาแบบมนุษย์ อาจจะมองยาก เพราะมันมีความซับซ้อน แต่ขอให้เธอเชื่อไว้เถอะว่า มันจะเหมาะสมที่สุด ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสมสำหรับมนุษย์ก็ตาม ฉันพอจะอธิบายให้เธอเห็นภาพได้บ้างคือ นับตั้งแต่เริ่มกำเนิดโลกใบนี้ขึ้นมา ตั้งแต่มนุษย์กลุ่มแรกที่มาอยู่บนโลก โดยถูกใส่รหัสแห่งการลืมจนมาถึงปัจจุบัน พระเจ้าได้รับประสบการณ์ ผ่านการมีชีวิตของพวกเธอทุกคนจนครบหมดทุกบทบาทแล้ว ซึ่งภาพรวมของประสบการณ์ทั้งหมด ที่พระองค์ได้รับจากแผนการในวงรอบแห่งมหายุคที่ผ่านมานั้น พระองค์พึงพอใจแล้ว เพราะมันคือความประสงค์ที่ต้องการจะมามีประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุด โหดเหี้ยมที่สุด เจ็บปวดที่สุด ซึ่งพระองค์ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนในจักรวาล นอกจากบนโลกใบนี้ ภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เธออาจจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ด้านมืดก็ได้ เขาอธิบาย